สรุปผลงานศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาจังหวัดเลย ความคืบหน้าการปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนาด้านการเผยแผ่หลังจากมีคำสั่งมหาเถรสมาคมที่ 54/2561 เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาประจำจังหวัดเลยขึ้นจึงเป็นที่มาของคณะกรรมการที่ได้มาเข้าร่วมประชุมกันอยู่ในห้องนี้เป็นคณะกรรมการโดยมีพระราชปรีชามุนีเจ้าคณะจังหวัดเลยมหานิกายเป็นประธานกรรมการมีพระราชวชิรสุธีเจ้าคณะจังหวัดเลยธรรมยุตเป็นประธานที่ปรึกษาผู้แทนคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกายและธรรมยุตเป็นคณะกรรมการรวมถึงตัวแทนองค์กรฝ่ายฆราวาสโดยมีปลัดจังหวัดเลยท้องถิ่นจังหวัดเลยประชาสัมพันธ์จังหวัดเลยศึกษาธิการจังหวัดเลยวัฒนธรรมจังหวัดเลยและคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจากมหาวิทยาลัยต่างๆในจังหวัดเลยเป็นกรรมการมีผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลยเป็นกรรมการและเลขานุการได้มีมติอนุมัติงบประมาณการเผยแผ่ปีพุทธศักราช 2563 เป็นปีแรกมอบแก่ศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาจังหวัดเลยได้ดำเนินการตามโครงการอบรมสัมมนาเพิ่มศักยภาพนักเผยแผ่พระพุทธศาสนาจังหวัดเลยขึ้นในวันที่ 12 กันยายน 2563 ด้วยงบประมาณ 100,000 บาทเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินโครงการเป้าหมายเพื่อส่งเสริมบุคลากรของคณะสงฆ์ด้านเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพจนสามารถนำเอาความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับจากการอบรมไปประยุกต์ใช้ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยมีตัวแทนพระเผยแผ่แต่ละอำเภอเข้าร่วมในการอบรมครั้งนี้จำนวน 100 รูปได้จัดขึ้นที่ห้องประชุมพระราชวีราภรณ์ในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์เลยมีคณะสงฆ์ฝ่ายเผยแผ่นำโดยท่านพระครูศรีธีราภรณ์ประธานคณะสงฆ์ฝ่ายเผยแผ่เป็นผู้รับผิดชอบโครงการมีแนวทางการดำเนินงานการจัดหาผู้มีคุณสมบัติเข้ารับการอบรมเป็นนักเผยแผ่พระพุทธศาสนาซึ่งมีบุคลากรเช่นครูสอนปริยัติธรรมครูพระสอนศีลธรรมในสถานศึกษาเพื่อเสริมสร้างศักยภาพเป็นพระนักเทศน์ที่มีคุณภาพโดยการแชร์ประสบการณ์ในการอบรมเป็นนักเผยแผ่พระพุทธศาสนาจนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีและในโอกาสนี้ยังได้แบ่งงบประมาณมาปรับปรุงศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาจังหวัดเลยขึ้นจนสำเร็จพร้อมที่จะรองรับการทำงานได้ทำพิธีเปิดป้ายศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาในวันเดียวกันนั้นณ อาคารอเนกประสงค์ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่พุทธมณฑลจังหวัดเลยเป็นอาคารสำนักงานศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาเพื่อรองรับการทำงานอย่างเป็นทางการโดยมีพระมหาเถระร่วมกิจกรรมการเปิดป้ายศูนย์อย่างเป็นทางการรวมถึงผู้นำทั้งหลายฝ่ายฆราวาสตัวแทนจากหน่วยงานองค์กรต่างๆมีชาวพุทธอุบาสกอุบาสิกาเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากต่อจากนั้นเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2563 คณะสงฆ์ฝ่ายเผยแผ่โดยมีพระครูศรีธีราภรณ์เป็นประธานได้จัดให้มีการอบรมเพิ่มศักยภาพให้แก่พระภิกษุในจังหวัดเลยโดยแต่ละอำเภอได้ส่งตัวแทนพระภิกษุสามเณรอำเภอละ2รูปเข้ารับการอบรมเป็นพระนักเทศน์นักบรรยายร่วมกิจกรรมเข้าอยู่ปริวาสกรรมต่อเนื่อง10วันที่วัดวาลีสารตำบลปลาบ่าอำเภอภูเรือจังหวัดเลยโดยมีพระภิกษุเข้าร่วมทั้งสิ้นจำนวน70รูปกิจกรรมเกิดขึ้นและได้สำเร็จลงด้วยดีโดยใช้งบประมาณจากผู้มีจิตศรัทธาและจากวัดวาลีสารเป็นหลักเป็นเจ้าภาพค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นกิจกรรมนี้ยังได้นิมนต์พระภิกษุและเชิญฆราวาสผู้มีความรู้ผู้มีประสบการณ์ถ่ายทอดถวายความรู้ให้แก่ผู้เข้าร่วมอบรมและนำเทคนิควิธีการที่ได้เรียนรู้นำไปสู่ภาคปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพทำให้เกิดบุคลากรในพระพุทธศาสนาเพื่อทำงานด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเกิดขึ้นหลังจากที่มีการอบรมมีการทดสอบความรู้ให้ท่านได้ทำงานจริงในเขตพื้นที่จังหวัดเลยอย่างมีประสิทธิภาพและในระหว่างช่วงนั้นเองโรคโควิด -19 กำลังเริ่มระบาดทำให้งานเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่ต้องขับเคลื่อนด้วยกิจกรรมต้องหยุดชะงักลงและได้ชะลอตัวปรับไปตามสถานการณ์โรคระบาดอยู่นั้นต่อมาปีพุทธศักราช 2564 ศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาจังหวัดเลยได้รับงบประมาณสนับสนุนการเผยแผ่จำนวน 90,000 บาทจากมติที่ประชุมคณะกรรมการเผยแผ่จังหวัดเลยให้ดำเนินการจัดหาอุปกรณ์การทำงานเผยแผ่ในระบบออนไลน์เพื่อนำมาใช้งานปรับไปตามยุคสมัยให้ทันต่อสภาวะการของชาวโลกที่เปลี่ยนไปเน้นการเผยแผ่ในรูปแบบระบบออนไลน์เข้าถึงทุกคนด้วยช่องทางสื่อโซเชียลในรูปแบบต่างๆคณะกรรมการผู้ทำงานเผยแผ่จึงได้จัดหาอุปกรณ์ที่จำเป็นพอได้ทำงานเป็นไปตามจำนวนงบประมาณที่ได้มานั้นเพื่อนำมาทำงานที่ศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาโดยติดตั้งไว้ในอาคารสำนักงานศูนย์เผยแผ่และทางสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลยได้เข้ามาตรวจเช็คลงเลขทะเบียนอุปกรณ์ไว้ในศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างครบถ้วนพร้อมที่จะทำงานจากนั้นคณะกรรมการได้นิมนต์คณะสงฆ์พระมหาเถระเจ้าคณะฝ่ายปกครองเข้าเยี่ยมชมดูการทำงานในอาคารศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาจังหวัดเลยเป็นการตรวจเยี่ยมดูการทำงานเป็นเบื้องต้นแล้วในโอกาสนี้ที่คณะกรรมการได้เข้ามาร่วมประชุมเพื่อพิจารณางบประมาณการเผยแผ่ปีพุทธศักราช 2565 ทางศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาจังหวัดเลยยังขาดบุคลากรที่จะประสานงานการทำงานระหว่างอำเภอ เป็นการพัฒนาศักยภาพผู้มาร่วมทำงานเป็นทีมเผยแผ่เพื่อที่จะทำงานด้านการสื่อสารในยุคสังคมออนไลน์ ซึ่งได้เตรียมความพร้อมจากอุปกรณ์ที่มีอยู่ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น จึงขอให้ที่ประชุมได้พิจารณาถึงการฝึกอบรมบุคลากรผู้ที่จะมาร่วมงานใช้สื่อออนไลน์ซึ่งเป็นตัวแทนในแต่ละอำเภอทั้ง 14 อำเภอของจังหวัดเลย เพื่อการทำงานร่วมทีมเป็นกลุ่มภาคีเครือข่ายขับเคลื่อนงานการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างมีคุณภาพสืบต่อไป จึงขอสรุปภาพรวมผลงานด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่ดำเนินการมาแล้วตั้งแต่ปี 2563 มาจนถึงปัจจุบันนี้ปีพุทธศักราช 2565 ไว้แต่เพียงเท่านี้ คณะกรรมการศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาจังหวัดเลย